สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้มาเอาน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาอยู่หน้าไอรอนเนาะ ซองกับพุ้ย เอาไปมื้อเมื่อมื้อวานมื้อซื่อนี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่ได้สูใส่ไปเนาะประหยัดใส่ไป มันบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมาเอาคู่มือคู่มือเนาะ ให้แต่น้ำเรา ไหลใส่โซลาร์เซลล์เนาะ คันบ่มีอยู่นี่กูได้ไปซื้อเอาบ่จักพุ้ย ห้าพัน สิบพันบ่จัก ไปเวเดินทางกลับพี่น้องเอ้ยนี่ก็ค่ำแล้วสิมาหางวดต่อเนาะ ได้ซองกับพุ้ยเต็มๆย่านแต่รถไถได้หมอเถื่อนขิกมันลมแห้ง อ่ะพี่น้อง หลังจากบ่าวเอเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยสิมาย่างเลาะเบิ่งเขาเขาอีกเนาะบาทหนึ่ง โอ้บ่าวเอมาแข้งอีดีพี่น้องแนวนี้ <coughs> กันหูไว้ก็เฮ็ดเนาะ คือจังว่าแนมไปก็คือจังว่าโอ้โคตรงามแบบ หญ้าก็บ่มีนะพี่น้องบ่มีอีดีเนาะ มาสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากเขาตัดแล้วก็ สิซ้ำอยู่บ่หน้าไอรอนเนาะซ้ำกันอยู่บ่ แถวนี้คือสิบ่าวรอนกินขาดพี่น้องเลย ในเขตนี้นี่ เขตเบื้องนี้ มีแต่ของบ่าวรอนเนาะงามกว่าหมู่ในเขตนี้ อ่าตัว โอ้ หญ้าหลายเติบเลยนี่ มาเลาะเบิ่งหญ้าเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิมื้ออื่นจังสิมื้อโอ้บ่มื้ออื่นมื้ออื่นบ่าวเอค่าเนาะ สิไปซื้อ รถกับไอรอนเนาะบ่าวรอนเพิ่นซื้อรถไถใหม่นะพี่น้องอยู่สะหวันนะเขตสั่งมาจากฝั่งไทยเนาะ ก็เลยไปนำเพิ่นไปเป็นหมู่เพิ่นชวนไป เอามา ลาก ยังวะเอามาแก้รถอ่าแก้เข่าพี่น้องเอ้ยไปกับรถพ่นเนาะเพราะว่า ปีกายหน้าแซงเฮา ใส่รถพ่นหั่นเนาะเอาเข่าใส่มันก็ใส่ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยใส่ได้ สามสี่ สอบนึงเนาะ ก็เลยเพิ่นก็เลยตัดสินใจซื้อรถไถซะเนาะ พอได้แก้เข่าไปนำกันบ่าวรอนก็ขับรถพ่นไปขับรถไถพี่น้องไปนำกัน ก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ด บางหน้าแซงนี่โอ้ยเพื่อสิกลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ยลำบากคือหยังนี่ มื้ออื่น มื้อก็สิไปนำเนาะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเป็นแบบใดสั่งมาจากฝั่งไทยเพราะว่า ราคานี่ก็ถือว่า ถือแข้งพี่น้องเอ้ยถือว่าสมควรเลยเนาะ ต่างกับอยู่ลาวหลาย เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยมันสิถือกว่ารถมือสองเนาะ จักแห้งบ่ของเรามา สิบสองแห้งบ่ประมาณนี้แหละได้ยินเราเบาอยู่ อยู่ลาวนี่เอากำไรหลายโพดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เจ้าของห้างนะพี่น้องเราขายรถฮะเราก็เป็น เอฟ ซี บ่าวรอนเนาะ แล้วก็เลิกรถให้ สามพัน บาทพี่น้อง อ่าจาก สามหมื่น กว่า สามหมื่น เท่าไหร่เนาะ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ค่ารถให้ สามพัน บาท เพิ่นว่าเพิ่นฮู้จักบ่าวดอนว่าเป็น เอฟ ซี บ่าวดอนก็เลยลดให้เนาะ แต่ก็ของแถมพี่น้องเอ้ย มันมีข้อต่อนี่ก็สิแถม สลักนี่ก็สิแถมสี่อันพี่น้อง สลัก แล้วก็สายพานอีก อู้ของของอ่า ของแถมหลายดีพี่น้องเอ้ย โอ้โต พุ่นแหละ บ่าวเอก็คิดอยู่เนาะ โอ้ย หลายอีเนาะ ของแถมทางฝั่งไทย เพิ่นเป็น เอฟ ซี บ่าวดอนเพิ่นว่า ก็ได้โชคดีไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวเอสิไปนำกันเนาะ ถ่ายเบิ่งมีบ่าวดอน บ่าวเอ บ่าวปอ แล้วก็ไอ้จันเนาะ ในบ้าน ในบ้านบ่าวเอนี่แหละเนาะ ไอ้จันก็เป็นตำรวจ <coughs> ฮักแพงกับไอ้รอนเนี่ยเนาะ ก็เลยเอาไป ไปนำกัน พอไปเบิ่งรถเบิ่งรางนำกันเนาะ หลังจากเขาตัดแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะ สิได้แต่บ่มีน้ำพี่น้อง คันมีน้ำนี่หญ้าบ่ได้ขึ้นพอดี อันนี้บางทีหญ้าที่ท่วมข้าวล่ะ หญ้าบีเอียน หรือว่าหญ้าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหญ้าปอดเนาะ งวกมาใส่นาบ่าวดอนบาด ป๊าโธ่ เทียบบ่ติดเลยพี่น้องเอ้ย มันแตกต่างกันแฮง นี่ นี่กับนี่ แตกต่างกันแบบฟ้ากับเหว โอ้ หญ้าก็ได้เด้แถวนี้ บ่าวเอกำลังเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเดินทางกลับเนาะ ได้ถือโอกาสมา <coughs> เลาะเบิ่งหญ้า แล้วก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ้านส่ำใด นาบ่าวดอนแถวนี้กินขาดเบิดพี่น้อง คักก็ดีแหละ บ่าวเอก็ยังว่า โอ้ แนมเช้าแนมแลงอยู่พี่น้องเอ้ย มันงามอีหลีเนาะ หญ้าก็บ่ได้มี เพราะว่าช่วงเราตัด เราตัดตอนมีน้ำพี่น้อง ตัดลงแล้วก็ขังน้ำไว้หลายๆ มันแตกขึ้นมาก็หว่านปุ๋ยสาดใส่เนาะ ข้าวก็สิเขียวกุ้มขึ้นพี่น้อง มันท่วมหญ้าเบิดบาดนี่ โอ้ คักคักคัก มึงติ เขียวแบบตอนเพลพี่น้อง มันถืกแดดเท่าไรแฮงดำเข้าดำเข้าพี่น้องเอ้ย แบบว่าจากมันที่เป็นเขียวฮะ เขียวแฮงอีหลีเนาะ จนแนมมาออกมาตอนแดดๆนี่ คือมันดำปึดอยู่ หญ้าในคันนาก็บ่ได้มีแล้วพี่น้อง บ่าวเอ บ่าวดอน บ่าวปอเนาะ ก็มาเกี่ยวเอาที่แปนเออเตออยู่หน้าคันนาเรา งามแฮง แถวนี้นี่ เขตนี้บ่ได้มีไผสู้เราพอคน ขนาดบ่าลาลำพังนะ หน้าที่เขาลำเอายังบ่ได้สู้เราเลยพี่น้อง ความงาม แล้วก็เพลี้ย เพลี้ยไฟ แล้วก็หนอนกอหรือว่าแมงหมอกแมงไหม้นะพี่น้อง ก็บ่ได้มีปานใดแหละเนาะ ก็ถือว่าสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าถ้ามันเป็นหมากพุ้นแหละ บาดเดียวเนาะ ว่าเราหว่านปุ๋ยสองรอบเลยพี่น้อง รอบทำอิดเราอ่า ตอนมันขึ้นใหม่ๆ รอบที่สองก็ตอนตัดแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็เลยหว่านใส่ บางทีแถวนั้นเหลืองแดงเบิดบางที คือสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำนี่ มาวันนี้เราตัด ป๊าโธ่ สุดยอดได้ดีพี่น้อง โอ้หญ้ายังได้ มาสิมาคอมเราเรากับปลาให้งวดคือกันพี่น้องเลยมีแต่เบาเอเบาปอยเนาะมาเอาอยู่นี่ ไม่มีไผดอก ไปพี่น้องบ่เอสิเดินทางกลับบ้านเนาะยังสิไป อ่าลังไผ่ให้งัวอะไรก็จอบงัวเนาะบ้ามื้อนี้มันสิมาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อ่าตามแตะเก่ามันก็มาคุมื้อเนาะตั้งแต่ผู้ตั้งแต่ เอฟ ซี ทางทางไทยเพิ่นแนะนำให้บ่เอเอา เอานั่นเอานี่ให้มันกินเถอะเนาะ มันก็เลยกลับมาขอกเองพี่น้องยามยามตอนค่ำๆยามตอนแดงเนาะ มันมาขอกเองมาเบิดคือโตพี่น้องตัวน้อยก็เริ่มจับได้แล้วเด้ตัวน้อยก็ เริ่มบายไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะปล่อยมันขุ่นพี่น้องเลย คักคักคัก ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเพาะกันอยู่บ้านพุ่นเนาะ ยังได้อยู่อยากได้พี่น้องเลย หน้าเราคักเลยหน้าเราหน้าก็ตัดหญ้าให้งัวแล้ว มื้ออื่นพี่น้องเลย ไปเอารถเนาะไปหับรถรถไทยเรา น้ำไหลไฟสว่างไว้พี่น้องเลยน้ำมันดนมา น้ำมันดนอันนี้ บริโภคมันยังมันดนลง ก็จูบน้ำจากน้องเจ้าสิเบิดสองมือมาเต็มคือเก่าพี่น้องเลย คักคัก น้ำเฮียป่ะล่ะ เดินทางกลับพี่น้องเลย คอยตลอดตลอดเมื่อนี้เนาะ ที่ไว้กับยานมันเฟื่อเที่ยแล้วกับยานลูกว่านแตกน้ำหนนะ ลูกว่านมันลมน่ะ มันขึ้นคอยแล้วบ่นี่กะ เอาเมื่อวันไหนยังบืนขึ้นที่ตาย เนี่ยลูกว่านแตกพี่น้องเลย มันกลวยแห้งแห้ง มันกลวยแห้งเป็นแห้งแล้วมันลังแอดแอดแอดอยู่ เมื่อนี่กระดัง จาน บ่หอเทือนอยู่ ต้องค่อยขี่เมื่อพี่น้องเลยเชื่อว่าลูกว่านมันแตกเนาะรถรุ่นนี้ขั้นลูกว่านแตกนี่มันสิไหลออกไปเลยพี่น้องกิ่งหลังแซงกิ่งหน้าเนาะ มันคือรุ่นแบบไอรอนนะถ้าลูกว่านแตกก็ยังนอดอยู่ โอ้ขึ้นขึ้น รุ่นนี้ขั้นลูกว่านแตกนี่คือแล้วเลย กั้นใจเมื่ออยู่นี่ บ่แห้งบ่แห้งตัดภาพมาเพื่อนพี่น้องเอ้ยมาเอาหญ้ามาให้งัวคือเก่าเนาะ มันมาเองบาดนี้ มาเองทุกมื้อ อึบ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าบอกไป โอ้ย เหี่ยวทิ่มบ่ด่ะ เหยียบก็บ่จะไปเหยียบได้ตี้เขาไปสิดูมาเกี่ยวให้ หญ้าอ่อนๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเกี่ยวแตะหน้าไอดอน ทางหน้าไอดอนนะ มาเองทุกมื้อแบบนี้พี่น้องเอ้ยแต่แต่ บ่เอาเกลือเอายังเอาฮับยังมาทุกอย่างเนาะตาม เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์ให้คำแนะนำบ่เอเนาะไปก็เฮ็ดตาม ได้ผลพี่น้องเอ้ย คือสิง่ายเลยบัดนี้ แต่แต่พุ่นแหละพี่น้องก็บ่ได้ไปนำหัวหางัวเลยเนาะมันก็มาเองคู่มือพี่น้องยามเช้ามอสิปล่อยมันก็ เจ็ดแปด โมงเฮาก็ เอามันกินจักเครื่องสอบเนาะจังปล่อยมัน ยามมื้อแลงมันก็มาเองให้กินอีกเครื่องสอบพี่น้องพอดีเป็นมื้อละสอบ เช้าสอบหนึ่งเออเช้าเครื่องสอบแลงเครื่องสอบเนาะ พอดี ตะกี้บ่เอเกี่ยวมาสี่สอบพี่น้องเอ้ยมันเหี่ยว นี่คือแนวนี่ มันบ่กิน เลยเหี่ยวมันก็บ่กิน ต้องกินหญ้าสดๆนี่เกี่ยวกำลังเกี่ยวใหม่ๆมาก็เอามาเลยเนาะ โครงการเฮ็ดห้างให้งัวใส่หญ้าพี่น้องคือสิแล้วอีกละ มื้อนี้บ่ทันแล้วเนาะ โอ้ กิน มีแต่หญ้าดีๆนี่อย่าเหยียบทิ่มตี้เลย เอา เอาให้กินเบิด สิได้มัน โอ้พระยังยังอยู่พี่น้อง ตั้งแต่คืนนี่พวก ยังอุ่นอยู่ โอ้ยยังอุ่นยังยังติดอยู่เนาะ อืม รถใหญ่นี่คุ้มพี่น้องไอ้รถใหญ่นี่ คุ้มค่าแห้ง มาแรงกับเบิดตัวนี้มาแรง ที่จะสิหางาใหม่มาเพิ่มใส่อีกเนาะให้มันอันนี้หุบๆหน่อยหนึ่ง ก็ได้ สิหาเลาะมาตักพุ่นละ ต้องเป็นค้อนใหญ่ๆพี่น้องมันดังสีทน เดี๋ยวไปมาให้อีก ก็แบ่ง แบ่งเบาไปไล่เต๋อพี่น้องเลย มันมาเองนี่ ดีกว่าไปน้ำอยู่เนาะ เอา อาโธ่ ความสดบ่ให้เบาเกี่ยวแล้วก็ให้กินด้วยเดี๋ยวนี้ อู้เหี้ยเบิด เต็มกินในตีนี่นี่ พอเงินกินอีก ติดอ่ะ โอ้หายใจสิบ่ติดมึงยานี่ เมื่อยแห้ง เอา สามันขวดหน่อยหนึ่งก็พอแล้วพี่น้อง โอ้แน่มาสักนี่สักสะทิบิดา เอา เดี๋ยวไปสิไปหาเกลือเป็ดเกลือไก่อีกพี่น้อง อย่างที่แหละเนาะแต่ละมือของเบาเอพี่น้องไอ้กระบวนเบียนอยู่เดียวนี้เนาะ มาหลังบ้านพี่น้องเลยได้ถือโอกาสมาเกลือเป็ดได้เนาะ หกโตพี่น้องน่าใหญ่อะดีว่ะ ตัวนี้บ่ลงพี่น้องเงินเบิดนะ เกลือเอา อึดน้ำอึดไหนพี่น้องเลยบ้านบ่เอนี่ น้ำใส่ก็บ่มี นี่ก็จะเป็นที่ตกคู่แล้ว อ่ะพี่น้องตัดภาพมาตอนค่ำ หลังจากบอยเอเอารถไถไปเมียนให้นาบาวเนาะอยู่คุณพี่น้อง เอาน้ำไปอ่าใส่กระพุ้ยหันซองพุ้ยเต็มหลักอะเอาลงไปเมียนก็เลยมารังไผ่แห่งหัวนี่เนาะ ผู้ใดบ่ให้มันหนาวได้แมงหมอกแมงไหม้ให้นั่นนะพี่น้องเลย ตัวสิได้หยาบก็ได้นะ อืม พอบ่ให้มันดุก ใบเนาะ คันนี้แนวเปียกๆแนวนี้มันก็สิลุกสะไปแน่ มันก็สิควันได้เติบบัดนี้ มักคือหยังนี่มานอนข้างไผ่นี่ ไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่ยังมากมายเนาะปนแต่กับน้ำกับงัวกับควายอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ยกับไร่กับนาเนาะ ชีวิตบ่เอก็มีประมาณนี้แหละเนาะ บ่เอก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาบ่เอเนาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนหรือว่าพยาก support อีกท่านหนึ่งกด Super Thanks มากอะไรพี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อืม บ่ไล่แมงไหม้ให้มัน ไป มื้ออื่นจังกินไหมเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเกี่ยวหญ้าไปกิน เออ